BMX monoshock นะครับ เป็น monoshock นะครับ แคนเดีย แคลิฟอร์เนีย นะครับ ล้อแม็ก3ก้านนะครับ หน้าหลังเลยนะ เป็นตัวนอกนะครับ ตัวนี้ บอกก็จะปั๊มว่า Pacific USA นะครับ 120 นิ้วนะฮะ ตัวนี้ น่าเก็บมากเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะปี 2015 นะฮะ ตัวนี้ เท่าที่ดูข้อมูลมานะครับ รู้สึกจะปี 2015 ตัวนี้จะเป็นตัวแรกตัว1 speed นะครับ แต่มีหลายตัวอยู่นะครับ ตัวนี้ บางตัวก็มีเกียร์ 5 speed เลยนะครับ แต่ตัวนี้เป็น1 speed นะครับ บางโคลนปั๊ม BMX เลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกฝั่งนะฮะ ว่าเป็นแบบไหน นี่คืออีกฝั่งหนึ่งนะครับ งานสวยงามมากนะครับ ดูแล้ว สำหรับคอโมโตโชค monoshock นะฮะ ต้องคันนี้เลยนะครับ งานนอกเลยนะครับ งานสวยมาก พร้อมใช้เลยนะครับ ลองดูช่วงล่างกันนะฮะ ช่วงล่างนะครับ สภาพสวยนะครับ 120 นิ้วตัวนอกเลยนะครับ ตัวนี้หายากเลยนะฮะ นี่คอนะครับ ชุดคอ จะเป็นถังตรงนะฮะ เห็นไหมฮะ แต่คนละอย่างกับบ้านเรานะครับ ในบ้านเราจะเป็นตัวที่มีถังโด่งๆนะฮะ อันนี้จะเป็นถังเรียบเสมอกันเลยนะครับ ยังไงคุณลูกค้าฝากติดตามได้ 3 ช่องทางนะครับ จาก Facebook นะครับ TikTok และ YouTube นะครับ เด่นของเก่าวินเทจยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับผม จักรยาน BMX เก่า สกูตเตอร์ไฟฟ้าและของเก่านะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ